อันนี้อะฝุดๆเลยพี่ ฝุดๆ
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเฟก
พี่บอพี่บอลหน้ามาดิ
กินดีกว่าอะไรวะ
เมื่อกูไม่ไปกินเหล้าเขามาเดินถามไอ้นี่
ไง
นะ
เออ
ถามประจำใจกูนะอยู่บนหลังคาแล้วไม่ได้หรอ
ถ่ายส่งไลน์
เฮ้ยกัน
ส่งไลน์
ใครด่ากูวะ
เออ เดี๋ยวกูส่งไปให้
ไม่มีเหล้าไอ้เหี้ยเวลา
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกี่ยวอะไรคุยอโคจรคุย
มึงอ่ะคุย
ใหญ่มาเริ่มเลย เฮ้ยใหญ่
จากวันนี้จะมีเรา
บอกเอาหน้าเฮี้ยๆเอาหน้าหล่อๆกูว่ารูปนั้นอะดูดีสุดแล้วเฮี้ยกูเลือกอะ
เรา
รูปไหน
รูปมึงนั่งอยู่น่ะ
ทำไมมึงไม่เลือกลูกอื่นวะลูกกูมึงไม่เลือกลูกอื่นวะ
รูปมึงไม่มีรูปหล่อกูก็เลยเอารูป ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เมา
เฮ้ยมึงรีบบอกเมืองไหมอ่ะ
ของกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย จ่ายแค่ห้าสิบบาทเมืองไหมเนี่ย เฮ้ย
สัตว์เอาไป
ร้อนร้อนใช่ปะเรื่อยมา
ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วย
เฮ้ยกูเลี้ยงมาเยอะนะเว้ย ขอห้าขอแค่ห้าสิบบาทหมอน
ไม่ได้
อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยถ่ายวิดีโออ่ะอุ้ยอย่าเอาลงนะ
เนี่ยกูไม่ให้
ลง YouTube เลย
หมอนว่านะ
โอ้
ใครสวยกว่ากันวะ
โหไม่มีตังค์แล้วให้แดกมึงเหอะ
พรุ่งนี้รับจองหกร้อย
มึงแกเพิ่งพูดหกร้อยยังไม่ได้เลย
ถ้าได้มามึงให้กูร้อยหนึ่งมา
อ้าวอ้าว
ได้ไอ้ตักสามมือ
ได้
อ่ากูไม่พยานนะ
เออเหรอ
ถ้าไม่ได้หกร้อยให้กูร้อยหนึ่งนะ
เออร้อยนะถ้าได้เอาร้อยเอาร้อยนะ
อ่ามึงบอกกูแล้วนะ
ฮะเหี้ยแม่งคนแอปแป๊วเลย
เมียได้เป็นพันเราได้หกร้อย
ร้อยเต้ถ่ายรูปเขาเต้
ไม่เห็นถ่ายเลย
เขาบอกแล้วที่ถ้าไม่มายังไงก็ไปได้
อนาคตมึงก็อดอ่ะ
จริง
ไม่ใช่ถ้าเมาไปไม่ทำ
พี่ถ่ายหาพ่อครับถ่ายคนนักหนาดิผมใหม่กูไงดิผมใหม่ดิ
ไหนส่งผมใหม่อะส่งผมใหม่
นี่ผมใหม่
เออ
เฮ้ยดูด้วย
กูเลือกสนับสนุนอโคจรแล้วเนี่ย
นี่
เอ้ยยังไงวะ
ว่ากล้อง กูอายเขากล้องเกิ้ง
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่กูเสียตังค์ไปหกร้อยนี่กูเสียตังค์หกร้อยนี่หกร้อยแหละ
เออหกร้อยได้สภาพนี้เหรอ
ร้อยเดียวเนี่ยร้อยเดียวหกร้อยน่ะ
อ่าไอ้เหี้ยโดนมีดฟันหัวเย็นหกร้อย
หกร้อยร้อยเดียวเหรอ
ร้อยเดียว
เยี่ยมแม่กูทำให้
ไม่ต้อง
แล้วตอนนี้
แหวก
รุ่นใหญ่ก็ทำกันอย่างนี้ ไหนดูรอยนี้ดิอย่างนี้ปะ
สองร้อยพันสองนะมึงมีขัด
ไอ้บ้านไม่มีกล้องโทรศัพท์เหรอ
บ้านมึงมีกล้องเหรอครับโทรศัพท์อ่ะอ๋อกดไลค์เลยเหรอ
แชร์อะไรอย่างเงี้ยอ้าวรู้สึกแก้วกูเต็มบ่อยเหลือเกินวะ
ไม่ได้มึงไม่เมา
มึงมีแต่โซดาเห็นไหมน่ะควาย
กูไม่ เป็นห่วง
กูคงจะเมาวะเนี่ย
กูเป็นห่วงเดี๋ยวมึงไม่เมา
เหล้าเทไปครึ่งแก้วอ่ะ
นอน
สัตว์แม่งกวนตีนกูอีกอะเหี้ยเนี่ย คนสวย ขอสัมภาษณ์หน่อย
เกิดตลอดอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ความรู้สึก
ดี
ก็ดี
โอเค
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย สวยเวอร์
โอเค
สวยรวยเวอร์
โอเค ไม่มีอะไร
อ่า
อันนี้จะหาผัวใหม่อยู่ไหมจัดได้สักคนดิงานตรงเนี้ย
อืมเออ ไม่ต้องหรอกพวกเนี้ย
เอาแก่ๆไปตรงนี้นะ